ครับวันนี้เรามาโฟกัสตัวนี้นะครับ เป็นตัว คันเร่ง คันเร่ง servo นะครับ servo คันเร่งนะครับ เราใช้แบบนี้นะครับนี่นะครับ คันเร่ง servo ให้ดูนะครับคันเร่ง servo การทำงานของเขานะครับ เราไปดูด้านในนะครับนี่นะครับ ด้านในเราจะใส่ servo ไว้นะครับ เป็น servo สาย servo วิทยุนะครับ เราใช้แบบนี้นะครับ สายก็จะดึง ดึงสายเราก็เอาสายนี้ไปดึง วาล์วหรือผีเสื้อหรือไปปิดลิ้นอะไรก็ได้ หรือว่าจะเอาไป ดึงคันเร่ง คันเร่งเครื่องนะครับคันเร่งเครื่องยนต์ นะครับ ก็ได้เลยนะครับ ตัวนี้ต้องใช้ตัวที่มีแรงเยอะๆนะครับ ต้องใช้ตัวที่ได้ถึงสิบห้ากิโลกรัมนะครับ ตัวนี้ นะครับ เพราะว่าเผื่อไว้นะครับ เพราะถ้าเราใช้น้ำหนักน้อยๆนะครับ ใช้บ่อยๆเฟืองมันจะเสียนะครับ ตัวนี้เฟืองเป็นทองเหลืองนะครับ เฟืองเป็นเหล็กและทองเหลือง เวลาเราปิดฝาก็จะปิดสนิทไม่มีอะไรกวนนะครับ น้ำเข้าไม่เป็นไรนะครับ แต่ไม่ควรให้น้ำเข้า นี่นะครับ เราก็เอามาให้ดูนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ เราเรียกว่า servo คันเร่งนะครับ คันเร่ง control คันเร่ง อาร์ เอฟ นะครับ หรือคันเร่ง อาร์ ซี นะครับ ในภาษาเราจะเรียกว่า อาร์ ซี คันเร่ง อาร์ ซี นะครับ คันเร่งสาย คันเร่งสาย อาร์ ซี นะครับ สายเร่ง อาร์ ซี นะครับ ตัวนี้ ท่านต้องการนำไปใช้งานก็สั่งทำสั่งซื้อได้ที่ร้าน nagprat นะครับ หรือสั่งตัว เอฟ เอส ห้าหนึ่งหนึ่งห้า เอ็ม นะครับ ไปทำเองก็ได้นะครับ ราคาตัวประมาณ สี่ห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ไปหากล่องหาสายคันเร่งมาใส่ก็ก็ได้นะครับ ตรงนั้น หรือจะให้เราทำให้เลยก็ได้นะครับ ราคาก็ตาม สมควรนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับ สายก็จะเป็น เป็นตัวนี้เท่านั้นนะครับ ครับสำหรับภายในเราก็สามารถปรับได้นิดหน่อยนะครับ ก็คือจะมีร่องนี่นะครับร่องสามารถเลื่อนเข้ามาด้านในนะครับ ถ้ามันชักยาวเกินไปข้างนอกจะยาวนะครับ สังเกตนะครับ เวลาอยู่ด้านนอกจะยาวนะครับ แต่ถ้าด้านในมันจะสั้น นะครับ มันจะชักสั้น แต่มีกำลังนะครับ นี่นะครับ ด้านในจะสั้นกว่านะครับ ด้านนอกจะยาวนะครับ เพราะแรงสวิงแรงเหวี่ยงเขาเรียกอะไรรัศมีจากศูนย์กลางมันไกล นะครับ มันก็จะชักได้ยาว ด้านในก็จะชักได้สั้นนะครับ ถ้าต้องการกำลังแล้วก็ต้องการชักสั้นก็ย้ายเข้าไปด้านในได้นะครับ ตัวสายนี่นะครับ สามารถถอด ถอดออกนะครับ แล้วเสียบเข้าไปใหม่นะครับ ในรูด้านในใน นะครับ เราใส่ไปให้เป็นรูด้านนอกไปนะครับ เพราะว่า จะได้เห็นว่ามันชักได้ยาวนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่ ท่านจะได้ไปนะครับ จะเป็นทั้งตัวนี้เลยนะครับ ครับในหนึ่งตัวนะครับ ในหนึ่งชุดนี้นะครับ ท่านก็จะได้ไปแบบนี้นะครับ มีสาย สายคันเร่ง ตัวนี้นะครับ เป็นชุดทั้งชุดแบบนี้เลยนะครับ สายคันเร่งนะครับ แล้วก็สายตัวนี้ อยู่ในกล่องนะครับ ตัวนี้จะเป็น สายที่ไว้เสียบตัว receive นะครับ สายเสียบ receive แล้วก็จะเป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับ ชุดหนึ่งจะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ ท่านก็จะได้ไปเท่านี้นะครับ สำหรับตัว เซอร์โวคันเร่ง
ขอบคุณทุกท่านที่สนใจ
สั่งซื้อได้ด้วยการจิ้มชื่อวิดีโอนี้
เข้าร้านนักประติดเพื่อสั่งซื้อ ติดต่อรวดเร็วด้วย ไอดี ไลน์นักประติด Inbox เฟซบุ๊กก็ได้นะครับ ไม่ตอบข้อความในเว็บเพจ ดูเบอร์โทร เว็บนักประติด เพจนักประติด ราคาโครงงานไม่เอาประกัน ศูนย์ซ่อมอะไหล่แท้ รับเฉพาะของในกลุ่มนักประติดเท่านั้น